สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมา วันนี้จะพามาเที่ยว แซงคู
Cinq K.
แซงกาแซงกามีที่เที่ยวเยอะแยะแยะพี่น้องเอ้ยถ้าเจ้าหูนะ อันหมองเที่ยวนี่มาทุก weekend มื้อนี้พ่อใหญ่พามาปิกนิก ปิกนิกเสร็จกับพายางย่างไปหลายหม่องแล้วค่อยลืมลืมนึกไปว่าพ่อใหญ่บอกถ่ายรูปเล่นๆกันไปเรื่อยๆเนาะเฮาเนาะว่าเอาเอาหมามานำก็เลยว่า เออ หาเดินเที่ยวเล่นก็จะเออถ่ายรูปไปฝากเจ้าดีกว่าว่าถ่ายรูปไปฝากเจ้าก็โอ้มื้อนี้ก็สิเฮ็ดฟิล์มไปฝากเจ้าแน่เนาะเฮ็ด YouTube ไปฝากกัน ได้เบิ่งว่าอัน อันแนวเมืองนอกนี่มันมีหยังแน่ งามแค่ไหน การเป็นอยู่เขาเป็นยังไง ชอบหรือบ่ชอบก็ค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะปะไปเบิ่งนำกันปะนี่ในหนึ่งกะนี่ อันนี้ก็คือชายทะเลเขาเลยนี่ชายทะเลชายทะเลนู่นมองไกลๆพุ่นเขาเฮ็ดมูลเฮ็ดดิสวีทอันเล็ดเฮ็ดหอย มามาพี่น้อง C'est possible tu viens là un petit peu mon cœur?
Ah oui, tu peux descendre là, fais attention à pas tomber, c'est tout.
Ouais.
Tu peux aller au bout là-bas, tu peux avancer. Hein.
Ouais เนี่ยเนี่ยนี่
Tu veux que je te donne la main?
ที่รักข่อย
Ça décrape.
เว้นะมาน้ำกันนะไปไปพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันเฮาอู้สวยจังว่ะ ค่อยๆไปเด้อข่อยก็ต้องค่อยๆย่างเพราะทางมันน่ากลัวพูดนะทางมันมันมีน้อยเดียวแคบๆนี่เด้อืมนี่หมาหมาข่อย นี่ลูกอะไรต่ะ
C'est pas grave, t'inquiète pas. Il va pas tomber. Pas folle. Ah, pas tomber.
พุ่นพี่น้องข่อยจะถ่ายเจ้าเบิ่งข้างล่าง
Pas attention, ça fait du bien.
ข้างล่าง
Ça faire les gens,
ข้าง ล่าง ข้างล่างน่ากลัวใครเอารถมาจอดก็ได้พุ่นทั้งพุ่นแต่ข่อยพวกข่อยบ่ได้เอารถขึ้นมาเบิ่งเบิ่งค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆเป็นเหมือนเหวอ่ะ พี่น้องเอ้ย
Des gens au bout là-bas.
เบิ่งพุ่นเขาเอาเรือออกมาอีกแล้วพุ่น พุ่นพุ่น
Ouais, tu vas pas aller, tu vas aller plus loin.
มีคนอืมเบียงเอาไปอู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งทางเบิ่งเหวเอ๊ะเบิ่งข่อยยางเนี่ยข่อยใหญ่ย่านนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องพี่น้อง
Attention à pas tomber. Là, c'est dangereux.
อืมเอาหมามานำนี่เลยดูสมอชิริยะ
Monte là, monte ici. C'est moins dangereux.
มีคน
Non, non, non.
เห็นน้ำ <laughs>
Par là, là.
Voilà.
ไปเบิ่งนำกันเฮา
Attention à pas tomber, hein.
มีคนนำมีคนมานางนำไปหาขึ้นเขาลงเหวไปพี่น้องเอ้ยพาพวกเจ้ามาเบิ่งหม่องเที่ยว
Bonjour.
กันมุชู เบิ่งเบิ่ง พูนเขามาเล่น windsurf กันพูนทางนู้นใกล้ๆพูน ที่มันจะต้องลงไป บ่อย่าไปลงเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นเหวทั้งนั้นเลยมีแต่เหว ข่อยก็พาพวกเจ้ามาผจญภัย เบิ่งพูนบ้านเมืองเขามีแต่ มีแต่หมู่บ้าน นั่น นะ ไป ไกลๆพุ่น มีห้องเขามาเฮ็ดเรือกันพูนเขาออกเรือกันมาเต็มทั้ง ไปไปพี่น้องไปข่อยพากลับแล้วไป หนาย่านด้วยกลับดีกว่า กลับเนาะเชียวเนาะ
Hein?
นูสองว่าเนาะ
Ouais, fais attention, hein, c'est dangereux.
อืม ไปข่อยพาพวกเจ้ากลับไปละ
Hein?
ไปอีกครั้งหนึ่ง
Allez. Alors, je vais passer devant toi. Là, si tu tombes,
<laughs> ข่อยใหญ่ย่าน
tu tombes, je te rattrape.
จับมือข่อย
Et hop. Attention, hein.
Tu viens pas là, là à côté là mon cœur là.
Tu vas aller où?
Là là là.
Oui, mais après, tu es obligé de revenir là, pour redescendre. Hein.
Tu crois?
Ah oui, je pense.
เอาไว้ไป เอาดีป่ะ
Ok. Allez, viens par là plutôt. C'est plus simple.
ทางมันแคบดูมันทางมันหน่อยหน่อยนี่ โอ้ยอยากให้พวกเจ้ามานำเนาะก็เลยถ่ายให้เห็นเพิ่งพี่น้อง งามอีหลีเด้ ฮะ โอ้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปตามไปเบิง งามมันมันมีแต่ที่งามๆทุก weekend น่ะข่อยพวกข่อยไปปิกนิกเที่ยวจนกว่าข่อยสิได้งานก็อีกโดนแหละพี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้งานพ่อใหญ่ก็ว่าก็สร้างมันเถอะว่า นอนกินเงินคนตกงานไปเรื่อยๆไป แล้วก็พากัน เที่ยวสองเท่านี่แหล้วเนาะลูกเต้าเขาก็ใหญ่เบิดแล้วเนาะ โอ้ยไปไป ไปนำกันพี่น้อง พายาง พายางไปเรื่อยๆ มันก็สวยของมันอยู่ได้ล่ะ แล้วมันเป็นธรรมชาติเนาะอยู่นี่ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มันเป็นธรรมชาติแต่หัก หินก้อนใหญ่ๆพูดแล้ว ทางแคบๆพูดแล้วมีแต่แบบนี้เนาะ ข้อยก็พาพวกเจ้ามาเบิ่งให้เห็นน้ำ ในเกาะมันก็จะมีหิน มีหิน หน่อยหินใหญ่ มีทะเลด้วยนี่ทะเล พวกเขาอยู่ใกล้ๆชายทะเลน้องข่อยก็ถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่ง อันแนว หัวยางทะเล ยาเฮลิคอปเตอร์ Protect person is malade ou quoi?
Ouais, peut-être. Bon, ils surveillent peut-être avec la... Comme il y a les grandes marées, qu'il n'y ait pas des gens à se faire entourer sur des cailloux.
เว้ย
Comme la mer, elle va remonter, là, qu'il n'y ait pas des gens à se faire avoir.
ทางยางเข้ามา
Attention.
ก็มีแคบบ่แคบนะไปเรื่อยๆพุ่นพุ่นโอ้ยสวยอีหลีเด้มื้อนี้แดดเพิ่งหยุดเบิ่งเมฆดำคือมือฝนสิตกไวๆนี่แหละข่อยว่าข่อยก็ว่าเอ้ยเฮ็ดฟิล์มให้พวกเจ้าได้เห็นนำกันก็ข่อยเนาะไปไดมาไดโอ้ยมื้ออื่นข่อยสิไปหาล็อบสเตอร์แหละมื้ออื่นเฮ้ยจักสิได้บ่ได้ <laughs> จักสิจักสิได้บ่ได้ตามไปเบิ่งโอ้ยมันสิได้หรือบ่ได้ก็ค่อยเบิ่งกัน ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังเนาะปิกนิกมื้อนี้ก็ปิกนิกกินจะอิ่มแหละก็ย่างบ่ค่อยไหวเครื่องบินคนบินเบิ่งเนี่ยเพราะมันมันมันเป็นเหวเด้เขาย่านเด้ย่านตกย่านอิหยังโอ้ตอนนี้ก็ดอกไม้กำลังผลิพุ่นพี่น้องเอ้ยคือจังฝนมันจิตกแล้วมันครึ้มแฮงดอกไม้ตลอดเลยอยู่นี่โอ้ยเมืองนี่แห่งแต่เมืองโรแมนติกมีแต่ดอกไม้อีตรงนั้นก็เป็นเป็นบ้านเฮาก็เป็นพระเหมือนกับดูแลรักษาหม่องที่นี่เป็นไอเขาเอิ้นอิหยังอะเป็นเจ้าแม่โพเทสเบิ่งดูแลสถานที่ที่นี่นะข้อยก็ไม่ได้เจ้าเบิ่งย่างขึ้นเหวโอ้ยหอบแหกแหกแหกมองข่อยข่อยแนมเบิ่งนะข้างๆนั้นก็มีผักอหย่างเป็นยอดอ้วๆเต็มไปเนาะข้อยก็บอกว่า อันแฟนข่อยถามเจ้าเบิ่งอีหยังแมงอีหยังเจ้าเบิ่งอีหยังเธออย่าบอกนะว่าเธอมองหาผักที่จะเอาไปกินฉันบอกเธอหลายเธอแล้วหลายเทียแล้วว่าเธอกินไม่ได้นะไอ้พวกนี้ฉันยันเธอตายวะละ <laughs> อย่าไปหากินเลยกินในแนวเขาให้กินน่ะนะมันกินได้ <laughs> มื้อนี้พ่อใหญ่บอกฉันจะพาไปซื้อซื้อซูมองเธอเลือกเอาเธออย่าไปมองแต่ผักหลายฉันพาจะไปปิกนิกเธอไปมองแต่ผักหลายวะโอ้ยมาอยู่นี่ก็อยากกินแต่ผักเบิ่งพวกเขาเล่นกันเล่น windsurf พี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นดำแค่หมอแค่แม่พุ่นทั้งนั้นเลยเด้นี่ในน้ำเป็นซุ้มของเขาเด้เขาเล่น เขาออกกำลังกายกันอยู่นี่ มีแต่พวก มา เนี่ยตรงที่ข่อยว่าให้ฟัง เพอร์เพอร์เทค เขาดูแลของนี่อยู่ ไปพาไปเบิ้งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มีแต่หมองงามๆอยู่นี่ มันเป็นธรรมชาติ ข่อยก็มักอยู่เด้ล่ะ มักอยู่ มักอยู่หม่องบ้านพ่อใหญ่เนี่ยมันไปเรื่อยๆเพิ่นก็พาออกมา บ่ไกลจากบ้านเพิ่นก็มีแต่หม่องไอ้ไอ้นี่แหละน้องเที่ยวเนาะ แนวคนเที่ยวมันก็มีแต่หม่องเที่ยว อืม ห้อยเขาเอารถลงไปทางนี้แล้วเขาว่า เออแม่นอีหลีเลยทางน้อยๆเอารถลงไป เขาเว้าลงไปแล้วโอ้นี่ดิเขามีป้ายบอกอยู่ สวยพี่น้องเอ้ย มองนี่ แซงกา งามของมันคือกันเด้ล่ะ มีแต่คน เอาไว้ ฮะเละ ไป แฟนเขาว่าไปเถอะที่รักไปทางทางนี้กันเถอะว่ะ กลับแล้วทางขึ้นละ ต้องได้ขึ้นละ ไปน้ำกันเฮา โอ้ ทีนี้ลูกมันไปก่อน เดี๋ยวนี้หูภาษาเลยนาง อ่าถ้าเขาเตรียมข้าวของเนี่ยบ่กล้าดื้อคือจังตะกี้แล้ว ยันบ่ให้มาให้เฝ้าบ้านเดี๋ยวนี้เหลือตัวเดียวเด้วิกตู่มันตายเนาะ ก็เลยเอาเงาะไปน้ำเอานิลูไปน้ำไปใดก็ไปน้ำกัน คนหลายด้วยกันเด้ อีพ่ออีแม่เอ้ย คนก็หลาย
Ah, là, les Milou.
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งหุ่นเขาเขาเอาเรือใบออกเล่นเห็นไหม นู้นไกลๆพุ่น
C'est bon ici, hein?
เว้ย c'est joli hein?
Il est chaud, mais ouais, c'est bon.
Ouais, oui, c'est chaud maintenant. ต้นไม้ก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยต้นไม้เมืองฝรั่ง
Bonjour.
หกอย่างหลาย โอ้หนาอยู่ลมลื่นอยู่นี่ ข่อยก็จังแบบ เฝ้าย่างแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ มืดมืดพุ่นน่ะเมฆมาหลายพุ่น ย่านฝนตก ฮะพุ่น รถเขาก็มาจอดกันเต็มแคมปิ้ง เขารถแคมปิ้ง มาจอดอีกละ รถอันใหม่มาอีกอะนี่ลูกที่รัก
Ouais. Oh. Elle est là.
ไป เขามาจอดคือกันกับเฮาคือกัน เฮาก็สิต้องกลับละ ต้นไม้สวยต้นใหญ่ เอานี่ลูกมานำไปไหนก็เอาไปนำ นี่ลูกไปขึ้นรถลูกไป ขึ้นรถกับป้าปาเร็ว เร็วเร็ว นี่ลูก นี่เวียง เอามามานำ เอามามานำ หาข่อย
Hop.
นั่นน่ะ
Voilà. Il est tranquille.
นี่ลูกต้องเกียร์ เฮ้ย
Voilà.
You did for moi S'il te plaît mon cœur. ป้าข่อยก็สิได้ บอกบ๊ายบายพวกเจ้าไปเนาะเพราะว่า ฝนมันสิตกเดี๋ยวฝนมันหำ ข่อยบอก ฝาก ขอบคุณทุกผู้ติดตามทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ Channel นุช Channel ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคิดฮอดคือเก่า